วันนี้เราจะไป Knossos กัน โดยการขึ้นรถบัส ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ มาแล้วมาแล้ว
Uh, two tickets, one ticket.
Two two ticket.
Two
It's uh, two fifty per person.
อ๋ออ๋อโอเค sorry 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 sorry
The ticket.
คนละสองจุดห้า
Okay.
โอเค
Thank you.
Thank you. นั่งรถประมาณสิบห้านาทีมั้ง คนละสองจุดห้านะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราจะลงป้ายนี้ ข้างบนเขาก็มีป้ายวะ มีป้ายบอกด้วย ปลายสายวะ
Not got ticket machine
บัสมาจอดส่งเราตรงนี้มันเหมือนเป็นปลายสายอยู่แล้วไง บัสมาจอดส่งเราตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้าทางนี้ ก็จะมีคนมาดักถามว่า do you need a guide?
มันถึงขั้นตอน
เราก็กะจะพูดแล้วแหละว่า no, I don't need guide because we are GoNoGuide. I don't need a guide.
Ah, you don't need a guide. You go by yourself.
Yes.
Okay. Over there you buy your entrance tickets.
Thank you. Hello. Uh, two ticket, please.
Sixteen euro, please.
คนละแปด
เราก็ซื้อ
คนละแปดยูโรนะ จ่ายด้วยบัตรก็ได้นะ อันนี้ทางเข้า ตรงนี้คือที่ซื้อตั๋ว แล้วก็เข้าทางนี้ ทำไมส้มเยอะจังเลยวะ เขาขายส้มหรือว่าเขามาตกแต่งเนี่ยเขามาตกแต่งเนอะว่าไหมออฟดูอันนี้ดิ ที่เราเห็นในป่า อ่านเป็นอยู่คำเดียวว่า entrance แกนก่อน เข้ามา thank you
<laughs>
อ่านมานะ ว่าในตอนหน้าร้อนอะแบบเขาบอกว่าแถวยาวเต็มออกไปข้างนอกเลยนะ ต้องเข้าคิวซื้อตั๋วกันเยอะ เขาก็เลยแบบมีให้ซื้อตั๋วแบบออนไลน์อะแล้วทีนี้ออนไลน์มันก็จะมีอยู่หลายเว็บไซต์ใช่ป่ะ เว็บไซต์ทางการมันแปด แล้วก็มีอีกอันนึงที่มันคลิกเข้าไป สิบเอ็ด ยูโร แหม เราเกือบจะซื้อออนไลน์ล่วงหน้าแล้วเนอะ
มันดันบอกว่า skip the line แบบว่าโอ้ลัดคิวเลยนะ แต่ตอนแรกเขียน สิบแปด นะข้างนอกอ่ะ พอกดเข้ามากลายเป็น สิบเอ็ด ก็เกือบจะซื้อแล้วอย่างที่จีบอก แต่เว็บทางการเพิ่งมาเจอทีหลังก็ แปด ก็เลยกำมือถือมาว่า เฮ้ย ถ้าตาบูธ ticket มันขายเกิน แปด ก็จะได้ไปกดซื้อไง
เออเมื่อกี้เราลืมอะไรรู้ป่ะ ลืมถามคนขับว่ะ ว่ามันหมดกี่โมง
มันคงไม่ได้ใหญ่ขนาดแบบว่าเกินบ่ายสามลงมา
อ๋อ <chuckles> เอ้ย มีคนเหมือนกันนะ
ฝรั่งก็เหมือนกันแหละ เวลามาก็แห่กันมาพร้อมๆกัน
โอ้ยมันอันนี้มันหนาวไง ต่อให้ตอนนี้เป็นหน้าหนาวอะแต่มันจะมีบางวันอะที่มันมีแดดออกแล้วก็อากาศดีเนี่ยตอนนี้ก็อากาศดีนะจีรู้สึกร้อนเลยอยากจะถอดมากเลย
เออ ที่นี่หนาวก็ไม่ได้หนาวมาก
แล้วตอนหน้าร้อนเนี่ยนะ มันจะร้อนมากเขาบอกว่ามันร้อนแบบ คือใส่เสื้อกล้ามได้เลยอะต่อจากนี้ไปจีก็จะมอบหน้าที่ไกด์ให้กับออฟ
นะ เดี๋ยวร่างกายยังไม่สมบูรณ์ <laughs> Knossos Palace เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปราสาทของมิโนทารัสนะ มิโนทารัสก็คือเหมือนตัวเป็นคนแต่หัวเป็นวัว แล้วสร้างตั้งแต่เขาบอกว่า หกพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล ก็คือพวกกรีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกใช่ไหม ฉะนั้นก็โบราณสถานพวกนี้ก็เยอะแยะ แต่ว่าตัวพื้นที่ตรงนี้จริงๆอ่ะถูกสร้างใหม่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลก็คือเกือบ สี่พัน ปีมาแล้ว แล้วก็ถูกใช้มาจนถึงประมาณพันกว่าปีก่อนคริสตกาล
หัวเป็นวัว
แต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับมิโนทารัส เขาตั้งเฉยๆหรือยังไง
เอออันนี้เป็นปราสาทวัว
ดูว่ามันจะสู้เอฟิซุสที่เราไปตุรกีได้ไหม
ดูแผ่นข้างบนดิ ที่แปะแปะอยู่ข้างบนอ่ะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นโบราณสถานนะ ที่จะนึกว่าเป็นตึกร้าง
เออสร้างตึกร้างที่ไหนสักแห่ง
ตึกแถวอ่ะ ตึกแถว
เออ แล้วต่อเติมเยอะเกินไง
มันไม่ค่อยเหลืออะไรไง
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะว่าอันนี้คือ throne room ใน throne
สมเป็น throne room ต้องมีเก้าอี้
<laughs> โอ้ ทำไมดู minimalist จัง
เขายังไม่รู้จักความหรูหรามั้ง สมัยหลายพันปีก่อนก็เลยได้เท่านี้
ได้แค่นี้เหรอ
โทรนนี้ก็ต้องเป็นของราชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เออ แล้วราชาเขายังมินิมอลอยู่
มินิมอลมากอะ จริงๆแล้วมันอาจจะมีอย่างอื่นหรือเปล่า ภาพวาดหรือมีแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ขนไปใน museum หมดแล้วมั้ง
ก็ไอ้ไอ้ที่แพงๆก็อาจจะให้พวกลูฟให้ไอ้ British Museum ไป
ให้เหรอ ให้แบบไม่ตั้งใจ
แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่ย่อลงมา
นี่คือถ้าจะเรียกว่าเป็นบ้านหรือห้องนอนของราชาได้เลยเนาะ หรอเขาอยู่อย่างนี้เหรอ
ที
ขนาดเก้าอี้ยังเป็นไม้เลยเนาะ ใช่เหรอ ไม่ใช่เก้าอี้หินเหรอ ทำไมเขาทำเป็นไม้ล่ะ ไม้มันก็ไม่ถาวรสิ
หินมันเจ็บก้นมั้ง
ดูมันไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเลยเนาะ
อันไหนที่เป็นของจริงอ่ะเขาก็จะมีหลังคาบังไว้ไม่ให้มันเสื่อม แต่ที่ไม่มีหลังคาก็คือน่าจะเป็นส่วนที่ต่อเติมร่วมกับของเดิมมา ที่เห็นดูเป็นตึกๆนี้เพราะน่าจะพอเขาต่อเติม
มันดูเหมือนบ้านบ้านคนปกติอะที่เป็นตึกแถวอะนั่งรถมาจะเห็นว่าบ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เหลี่ยมๆ ตรงๆ ขาวๆ เหมือนตึกแถวที่ร้าง
ถึงเขาจะมีของเก่าแก่ไงแต่ว่าที่แย่คือมันหลายพันปีไงมันก็จะแทบไม่เหลือก่อนคริสตกาลด้วย สี่พัน ปีเป็นอย่างน้อยอะไรเงี้ยเลยแทบไม่เหลือแล้วฉะนั้นก็เลยเลยได้โชว์แต่พวกนี้
อันนี้คือภาพโปรโมทเลยนะ
เออ ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะ มันมีความหมายอะไร
นี่ไงมีหัววัว
อ๋อ สิ่งที่บอกว่าเป็นปราสาทแห่งมิโนทอรัสก็คือภาพวาดนี้เอง
ใช่
<laughs> ภาพวาดนี้อยู่มา สี่พัน กว่าปีแล้ว <laughs> จริงๆตอนแรกของดั้งเดิมอาจจะเหลือแต่ฐานบางส่วน เสร็จแล้วอาจจะมีเสายืดขึ้นไปสักต้นหนึ่งที่อยู่ชั้นสอง แล้วเขาก็จินตนาการก็เลย ต่อเติมฐานชั้นหนึ่งซะเรียบเลย เสร็จแล้วก็ชั้นสองก็อ่ะวางเสามาสามต้น แล้วก็คิดว่ามันคงมีภาพมิโนทอรัสด้วยอ่ะก็วาดเป็นแลนด์มาร์คสักหน่อยนึง ให้เป็นจุดขาย แต่ว่าจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะไปอยู่ข้างหน้า ให้คนอื่นเข้ามาเช็คอินกันหน่อย
เอ้ามันอยู่ตรงนี้มาเป็นหลายพันปีแล้วจะย้ายไปอยู่ข้างหน้าทำไม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ย้ายอันนี้ หมายถึงว่าไปทำภาพจำลองอีกอันนึงอยู่ข้างหน้าสุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนๆคิดว่าภาพนี้เป็นภาพของผู้ชายหรือผู้หญิง เขาบอกชื่อว่า Prince of the Lily Fresco เหมือนเป็นเจ้าชายแห่งลิลลี่ ถ้าเราเติมนม กับเติมขนตาเป็นผู้หญิงเลย เขาดูดิเป็นผู้ชายแต่ว่าเอวคอดมาก ผมยาว แล้วก็ดูดูช่วงล่าง
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้นะ เห็นไกด์นั่นน่ะ กลุ่มนั้นน่ะ เขามายืนอุดอยู่ตรงนี้ตั้งนาน เขาอาจจะอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวมีสาระ
อืม
อันนี้มาถามไกด์ประเทศไหนเนี่ย
ไก่ม่วงไง ก็ก็จินตนาการเอาจากภาพไง ว่าแบบถ้าถ้าเติมขนตากับเติมนมไปเนี่ยมันใช่เลย <laughs> เอาเขามีภาพแบบนี้กันตั้งเป็นหลายพันปีที่แล้วอะแสดงให้เห็นว่าแนวคิดแบบปัจจุบันเนี่ยมันมีมาตั้งแต่อดีตมากเลย
อันนี้ภาพแนวอียิปต์นะ แนวขวางอะ เราเข้ามาอยู่ในห้อง อะไรสักที่หนึ่ง
ซอกแห่งความลับ
ซอกพลอดรักนั่นเอง อันนี้คือเบซิน ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ ลูกเกด อ่ะไม่ใช่นะมันเรซิน
เออ
เบซินก็คือ อ่างอาบน้ำไหม <laughs> ที่ล้างตัวอะไรเงี้ย สมัยก่อนเขาเก่งเนอะ เขาทำปูนได้เรียบแป้ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นสิ เทคโนโลยีเขาสูงเนาะ
เรียบเนอะ
ค้นพบในสภาพสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
มันต้องเป็นห้องอาบน้ำมาแหละ แต่เราเข้าไม่ได้ว่ะ
แต่ว่าตรงนั้นไปต่อไม่ได้แล้ว
เนี่ยมันอยากเข้าอ่ะ อยากเข้าอ่ะ
เออ ไหนๆก็ต่อเติมใหม่แล้วก็ให้เข้าเข้าไปถ้ามันโทรมลงก็ก็ซ่อม
กลัวมันถล่มเปล่า
ทำโครงใหม่หมดเลยนะ จะกลัวถล่มทำไม
เนอะ
ถ้ามันของเก่าจริงก็ว่าไปอย่างใช่ไหมมันอาจจะเป็นของเก่าแค่บางส่วนแบบเศษๆแล้วก็นี่คือต่อเติมให้เป็นโครงตึกอ่ะ
อืม ก็เข้าไปไม่เห็นเป็นไรเลย จะได้เห็นรูหน่อย อ่างอาบน้ำ
นี่คือ North Pillar Hall ก็เป็นทางที่ผู้เยี่ยมชมจากภายนอก หมายถึงว่าคนที่เป็นแขกอ่ะแขกที่มาก็จะต้องมาเข้าทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ที่เราผ่านมาก็คือไอ้ throne room บ้าง หรือว่า Central Court ที่มันเป็นทางเดินกว้างๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือแขกที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องผ่านตรงนี้ป้อมยามเสร็จแล้วเขาก็จะต้องเดินขึ้นบันไดไปนั่งรอ กลางแจ้งตรง Central Court ก่อน เพราะว่า king ก็คืออาจจะแบบจริงๆแล้วก็หมกอยู่ในห้องข้างล่าง เสร็จแล้วก็มีคนไปเรียกปุ๊บ king ก็เลยมานั่งในไอ้ throne room นั่นไง แขกก็รอไป king มาพร้อมปุ๊บก็ค่อยเข้าไปนั่งคุยกันใน throne room
ไกด์ดูน่าเชื่อถือมาก
อืม <laughs> ไกด์ที่ชอบใช้จินตนาการ
ไกด์กลุ่มนี้นะ เขาแบบความรู้เยอะมาก เขายืนแต่ละที่นานมากอะ
เขาคงไปศึกษาประวัติของ king นู่น king นี่มาแทรกพูดแทรกไปเรื่อยอะแต่ว่ามันจะข้อเสียของการมีไกด์คือคนจะให้ความสนใจสถานที่น้อยลง เพราะว่ามัวแต่ต้องตั้งใจฟังไกด์ไง
อ้าว ก็ได้ความรู้เราก็เห็นของจริงมันก็จะดีกว่าไง ดีกว่าเห็นอันนี้มันอะไร มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่อง
ของเราเน้นสำรวจสถานที่
เมื่อกี้เราเข้าจากตรงนั้น แล้วก็เดินวนตรงนี้ แล้วก็เดินวนตรงนี้ นิดเดียวเอง แล้วก็ออกมาทางนี้ แล้วก็มาทาง Royal Road แล้วก็ออกทางออกคือทางนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เฮ้ย เราได้ hiking แล้ว อันนี้คือทางเข้าหลัก
ตรงนี้ Royal Road ก็คือของราชวงศ์เข้าทางหลังบ้าน
ขี่ม้ามาหรือนั่งเกวียนมา
ขี่ม้ามา เออ จอดเสร็จแล้วก็
จอดแถวๆนี้
มุดเข้าไปในห้อง
จอดแถวๆนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้าทางนี้ บันไดตรงนี้ คือทางราชวงศ์
ส่วนแขกก็มาทางฝั่งตรงกันข้าม เสร็จแล้วก็เจอไอ้เบซินอะไรชำระล้างก่อนเออ
นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่คือ basin คือชำระล้างตัวก่อนล้างเท้าอะไรพวกนี้
เออ ไอ้ตึกนี้ เออก่อน ก่อนขึ้น ขึ้นบ้านไปนั่งรอราชาก็คือแบบว่าเพิ่งตื่นก็จะได้รีบๆแต่งตัวรีบๆออกมานั่งใน throne room
ถ้าถ้าคนกรีกเขาฟังภาษาเรารู้เรื่องเขาจะด่าเราว่ะ
หืม
<laughs> จบแล้ว
อืม
เป็นไง แปดยูโร
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ยกเว้นเขาจะไม่ปิดกั้น น่าจะเกือบครึ่งเลยที่เขากั้นไม่ให้เข้าอ่ะ กั้นทำไม ถ้าเกิดไม่กั้นเนี่ยก็ยังโอเค ก็โดยรวมไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเกิดว่า <laughs> จะมีใครมา <laughs> อันนี้เป็นก่อนที่เราจิ้มมานะ
ไม่ คือ summer คนเยอะ เขาบอก ถึงกับขั้นต่อแถวซื้อตั๋วเลยนะ
ที่จะเข้ามาที่นี่
เพื่อจะเข้ามาที่นี่
หรือเขาจะเปิดเฉพาะ summer ไอไอไอส่วนที่ปิดปิดอยู่เนี่ย
เออว่ะ
เฮ้ยทำไมลำเอียงเงี้ย
<laughs>
งี้ต้องลดราคานะ
ไม่หรอกคนเยอะแล้วเขาจะเปิดทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดคิดว่าเป็น must see ก็มา ถ้าเกิดว่ามีเวลาน้อยก็ข้าม
เดี๋ยวเอาเอาแค่คำว่า Heraklion เขาก็ไม่รู้จักกันแล้ว ฉันคงไม่มาหรอก
เออ เรายังไม่รู้จักเลยก่อนมาเนี่ยเราจิ้มมา
จี้มา
จิ้มแบบว่าเอยอยากมาลงเกาะก่อนนะ เพราะว่าถ้าลงเอเธนก่อนแล้วมาเกาะ สุดท้ายก็ต้องกลับเอเธนอีกอยู่ดีใช่ไหมก็เลยมาเกาะก่อนไง
เออ เกาะข้างใต้ๆมันไม่หนาวไง
ก็เลยจิ้มมาว่า เอ๊ะ เกาะไหนดี เอ๊ะ เกาะนี้ใหญ่สุด มันน่าจะโอเคนะ อะไรอย่างงี้ <laughs> ถ้าไปเกาะเล็กๆ มันกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มี Airbnb
รถเมล์มาพอดีเลยอ่ะ เพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง อุ้ยแต่ร้านค้าพวกนี้เขาปิดหมดเลยอ่ะ ดูดิ แสดงว่าตอนหน้าร้อนอ่ะ จะต้องร้านเปิดเต็มเลยเนอะ เฮ้ย แล้วรถเมล์มันจะไปจอดตรงไหนวะ
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ขึ้น
ไปไหนเดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้น <laughs> ไหนวะ เอาไปแล้วเหรอ จอดตรงไหนอะ เดี๋ยวเขาจอดตรงไหนวะ นี่เปล่านี่ไง Two ticket please.
ไปเดี๋ยวไปแล้ว
นึกว่าไม่จอด Thank you เออทำไมไม่จอดอะทำไมไม่จอด
เออนึกว่าป้ายอยู่ตรงนั้นนะ
ก็ตอนเราลงเราไปลงตรงนั้นน่ะเนอะ
เออลงตรงนั้นทำไมตอนขึ้นทำไมไม่ขึ้นที่เดียวกันนะ
ตกใจมากเลยทำไมเขาไม่จอด มีลางสังหรณ์ว่าถ้าเราซื้อตั๋วที่ตู้มันจะถูกกว่า เราซื้อที่คนขับ สองจุดห้า เนี่ย ใกล้ๆแค่เนี้ย เอ้ยเนี่ยไม่มี สองจุดห้า เลยเห็นเปล่า
ไอ้
Yellow Black Blue
กูจะรู้ไหม
อะไรวะเนี่ย English แล้วเหรอ
นี่เรา อังกฤษแล้วเนี่ย
นี่คือ English เหรอ
อังกฤษแล้วนี่ไงภาษาอังกฤษเนี่ย yellow ขึ้นกูแล้ว
แล้วอะไรอ่ะ
กดกดไปสักอัน
เมื่อเช้าที่เราไปมาเนี่ยนะ ถ้าเราซื้อตั๋วที่คนขับนะ สองจุดห้า นะ แต่ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่นี่นะ หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
เสียค่าโง่ไปทั้งหมดไปกับ สี่ ยูโร แต่ว่าขึ้นครั้งเดียวนะ ไม่มี ไม่มีโอกาสจะได้ขึ้นอีกแล้วนะ
ช่างมัน
เมื่อตอนเช้าเรารอขึ้นรถบัสตรงนี้เพื่อที่จะไป Knossos แล้วก็ลงรถบัสตรงนี้ ขากลับมา ตอนนี้ก็จะเข้า museum อีกอันหนึ่ง Archaeological Museum of Heraklion ปิดบ่ายสามโมงครึ่ง คนละหกยูโร
ถ้ามีเวลาน้อยก็เข้าแต่อันนี้ก็ได้
Archaeological Museum มีสองชั้น ชั้นศูนย์กับชั้นหนึ่ง เรามีเวลาประมาณสองชั่วโมงเนาะ เป็นการปั้นจานที่แปลกมาก เขาบอกว่าเขาจะต้องมีปั้นสัตว์อะอยู่ข้างในจานอะ ดูดิ เคยเห็นที่ไหนบ้าง อันนี้ก็มี เป็นรูปนก อันนี้เป็นรูปอะไรไม่รู้ รูปดอกไม้มั้ง อยู่ข้างใน แปลกดีนะ อันนี้เอาไว้ใส่กระดูกเลย อันนี้เป็นกะโหลกนะเนี่ย นี่ไงตรงนี้ไงก็คือที่เราเดินออกอะ Royal Road อะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะที่เราไปมาเมื่อกี้ที่เป็นซากๆอ่ะ มันซับซ้อนได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เราควรจะมาอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปอันนู้น
ใช่ใช่
ดูจากแผนที่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเกาะครีตที่เราอยู่เนี่ยคือชื่อเกาะครีตนะ Heraklion นี่เป็นชื่อเมืองหลวงเป็นเกาะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสามทวีปจริงๆที่เราอยู่ตอนนี้คือเกาะครีต เราอยู่ที่จุดนี้ ทางขวาบนก็คือเอเชียพื้นที่อนาโตเลียก็คือแถบตุรกีนั่นแหละข้างล่างก็คืออียิปต์ข้างบนก็คือยุโรปก็คือกรีซขึ้นไป
อันนั้นคืออิตาลี อันนี้คือตุรกี ข้างล่างอียิปต์
ข้างล่างคืออียิปต์ก็คือเป็นเกาะที่เป็นทางผ่านของสามวัฒนธรรม
อืมอันนี้อย่างกับกะละมังเลยเนาะ
เอาไว้ต้มอะไรอ่ะใหญ่ขนาดนี้
อาบน้ำเปล่า
อาบน้ำในกระทะทองแดง
รู้ไหมว่าเขาเอาไว้ใส่อะไร เขาไว้ใส่อาหารตอนแรกนึกว่าไว้อาบน้ำ
อ๋อต้มทีหนึ่งแจกทั้งปราสาทแจกทั้งหมู่บ้าน
อันนี้มันเป็นอาวุธเมื่อ พันเจ็ดร้อยกว่าปีก่อนคริสตกาลเลยนะ
ก็สามพันเกือบสี่พันปี
เออมันเยอะขนาดนี้เลยนะ
คือ คือมันเจอเยอะเกินไปเขาก็เลยเอามาวางซ้อนๆกันอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเขามีอันเดียวนะเขาก็จะเอาวางไว้เสร็จแล้วก็จะมีป้ายบรรยาย อันนี้เยอะเกินแล้วก็ไม่แน่นะอีก สองพัน ปีหลังจากเนี้ยอาจจะมีการขุดพบซากสมาร์ทโฟนอ๋อนี่คือวัตถุที่คนใช้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วใช้ติดต่อสื่อสารกันมันเป็นวัตถุที่มีน้ำหนักแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอจอเล็กๆแค่นี้นะคนสมัยนั้นสามารถใช้ทำอะไรได้สักแค่ไหนกันอะไรอย่างนี้
ไอ้ที่เราเข้าพิพิธภัณฑ์ Historical Museum ห้า ยูโรเนาะส่วน Archaeological Museum หกยูโร
ผมดูหรอ
Archaeological Museum นี่คุ้มกว่าเยอะมากเลยนะ <laughs> มันเยอะมากจริงๆอ่ะแล้วมันสวยด้วยนะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบพวกเครื่องปั้นดินเผา เออก็ดีนะเขาเอาจิ๊กซอว์มาต่อ คือเหมือนกับว่าภาพที่วาดเขียนขึ้นมาให้เราเห็นภาพรวมอ่ะเนาะ เออดีจังเลยอ่ะเห็นภาพดีอ่ะอันนี้พวกภาพที่อยู่ที่
ของจริงมาแปะ
Knossos Palace เนาะ
อืมดูจากภาพเขียนต่างๆเนี่ยเอาว่ายุคแรกๆเนี่ยหลายพันปีก่อนคริสตกาลเนี่ยที่นี่ คนที่อยู่น่าจะเป็นชาวประมาณอียิปต์เพราะดูจากสีผมดำสนิทแล้วก็การแต่งตัวที่ มีแต่กกน แต่ว่ายุคประมาณพันกว่าปีก่อนเนี่ยมันจะมีชาวไมซีเน่ของกรีกแผ่นดินใหญ่เนี่ยอพยพเข้ามา ซึ่งตรงนั้นจะมีเชื้อยุโรปปนมาละ
ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยมีอะไรกินแถม เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีจะใส่
แสดงว่ามันร้อนนะ คือในแผนที่ที่เราเดินขึ้นมาก็คือตรงนี้แล้วเราก็เดิน ได้แค่นี้แล้วแต่ตรงนี้มันมีประตูแล้วมันก็เขียนว่าปิด
ไอคนนั่งเฝ้าก็ไม่บอกเลยนะเพราะว่ามีคนหนึ่งที่ยืนคุยกันอยู่ตั้งนานนะพอเขาจะผลักประตูปุ๊บก็ไม่บอกเลยว่าปิดอะไรเงี้ยก็ก็นั่งหัวเราะ
ตกลงว่าหมดแล้ว หก ยูโรเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่า เออมันเยอะดีเนอะ ขอถอนคำพูด
ปิด ปิดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เข้าชม Archaeology Museum
เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว ก็โดนหักคะแนนไป หักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอชั้นสองไม่ยอมเปิด ให้มันครบๆ
ตอนแรกนะ อุ๊ย เรามีเวลาแค่สองชั่วโมง จะทันไหมนะ ดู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 ไป อุ๊ย ยังมีอีกชั้นหนึ่ง อีกมีอีกชั้นหนึ่ง เดินได้แค่นี้
แล้วก็ ด้วยใน
ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ปิด
ด้วยในเรื่องของราคา เพราะว่าเราเคยเข้าที่อื่นเนี่ยประมาณ สิบ ต้นๆยูโรของเยอรมันเนี่ย จะมีสมบัติที่แบบว่ามันแวววาวกว่านี้เยอะ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผา ฉะนั้นถ้า หก ยูโร แต่ว่ามีชั้นสองไม่ปิดเนี่ยยังพอก้อมแก้ม แต่นี่ปิดปุ๊บกลายเป็นว่าไม่คุ้มเลย ก็ส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้ เคมันอยู่ในเมืองอยู่แล้ว ก็ถ้ามีเวลาจะเข้าก็ไม่เสียหลาย แต่ว่าก็ไม่ได้คุ้มมากนะ
มาดูวิวกันดีกว่า แสดงว่าที่นี่ก็เป็นโบราณสถานเหมือนกันเนาะ
อ๋อ เหมือนเชียงใหม่มีเจดีย์ร้างเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้โบราณสถานร้างเยอะ
ประเทศที่เก่าแก่อะมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนอะว่าไหม คือมันเก่าอ่ะ มันเก่าแบบขลังอ่ะ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่เก่ามักจะดูไม่ค่อยพัฒนาด้วยนะ
แล้วประเทศไหนที่เก่าแล้วพัฒนา ที่แบบว่าเห็นแล้วว้าวเลยอ่ะ แบบเก่าแบบกรีกเลยอ่ะ นี่ก็กรีกนี่หว่า
อืม
โรมันเลยอ่ะ
เก่าแล้วพัฒนาคงเป็นญี่ปุ่นแล้ว <laughs> ญี่ปุ่น สองพันหกร้อย ปีนะ จีนนี่เราไม่ขอพูดถึง
ยังไม่เคยไป
แต่ประเทศอื่นที่ที่เก่าเก่ามากๆก็ก็ยังไม่ค่อยเห็นพัฒนาเท่าไหร่
ที่นี่เขามีแอลกอฮอล์ให้ทุกจุดเลยอะ ดูดิ แอลกอฮอล์ทุกโต๊ะเลย